สวัสดีครับวันนี้พามาซื้อของนะฮะที่ ร้านที่ผมซื้อประจำนะครับเป็น พวกเส้นลวดทั้งหลายนะเส้นลวดและอุปกรณ์พวกพันหม้อแปลงเนี่ยถ้าใครสนใจก็มาดูได้นะนี่ผมมาจอดรถฝั่งบิ๊กซีนะ ฝั่งบิ๊กซีนะครับ ร้านนี้จะอยู่เลยสี่แยกบ้านแขกมาหน่อยนะ ฮะ ถ้าจะมาเนี่ยต้องมาจอดที่ บิ๊กซีฝั่งนี้นะฮะแล้วเดินข้ามไปฮะตามที่ผมกำลังจะเดินไปเนี่ยฮะ จะเดินออกหน้าห้างก็ได้นะครับนี่ผมเดินออกข้างห้างนะฮะเขาจะมีบันไดลง นี่แหละครับทางออก นี่ฮะ มันจะเป็นเหมือน ฮะด้านข้างเงี้ยแล้วก็มีทางลงเนี่ยฝั่งนู้นร้านจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เนี่ยก็เดินลงตรงนี้นะฮะ หรือจะไปเดินหน้าห้างก็ได้แล้วแต่ <laughs> ผมเดินตรงนี้ประจำอยู่ชั้น2อะ รถผมเนี่ยอยู่ชั้น2นะ ขึ้นไปชั้นเดียวแล้วก็เดินตรงตรงนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยร้านจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่แหละร้าน นะครับอยู่ฝั่งโน้นเลยร้านกรุงธนวิทยุนะ เนี่ยอยู่ฝั่งโน้นฮะร้านกรุงธนวิทยุ เดินไปทางม้าลายด้าน หน้าของไอ้บิ๊กซีเนี่ยแหละก็จะมีทางม้าลายข้ามนะข้ามตรงนี้อันตรายนะครับ เนี่ยแหละครับข้ามตรงนี้นะฮะ จริงๆเขามีกดไฟแดงนะกระพริบไฟแดงกระพริบยังข้ามไม่ได้นี่ยังข้ามกันอยู่ ต้องข้ามเลยนะครับ เนี่ยเดินตรงนี้นะครับเลี้ยวขวา เมื่อกี้ที่เห็นอยู่ฝั่งตรงข้ามนั่นแหละใช่เลยนะฮะจะเดินแบบนี้ เนี่ยฝั่งโน้นนะครับก็จะเป็นบิ๊กซีนะฮะเซ็นเตอร์นะครับ ร้านอยู่นี่นะครับ หม้อแปลงไฟแผ่นเหล็กลวดทองแดงนะร้านกรุงธน เข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปติดต่อก่อนนะครับ
ซื้ออะไรหม้อแปลงเสร็จซื้อลวดซื้อของที่ต้องการก็มุ่งตรงมาที่ดีโอสยามเลยนะครับมาที่บ้านหม้อด้วยฮะมาซื้อของนะครับ ก็ขึ้นมาดีโอสยามนั่นหน่อยว่าจะมาถาม เฮียกวงว่ามี พวกเพจ
นี่มันติดกับร้าน
ฝาจุกข้อเพจ832ไหมนะฮะข้างล่างไม่มีขายนะครับ เผื่อแกจะมีมั่งนะฮะแล้วขึ้นมาดูนะครับ
นะครับแล้วก็เดินขึ้นมาชั้น3นะฮะ ออกจากร้านกรุงธนก็แวะมาที่ดีโอสยามนะฮะมาจะมาหาเฮียกวงก็หน่อยนะว่าเฮียกวงเขามีจุก 832A หรือเปล่านะครับเดี๋ยวแวะมาดูกันนะฮะ เจอแล้วฮะเฮียกวง กำลังลองเครื่องเสียงเลย
อยู่ที่คนครับ เออเจ๋งเจ๋ง มีนี่ป่ะ
สวัสดี
ฟิล
ชีพ ชีพ
มีจุ๊บไหมเนี่ย
ฮะ
มีจุ๊บมันนะ
มีอะไรนะ
เนี่ยไอเพจมันน่ะจุ๊บเพจอ่ะมีหรือเปล่า
บอกว่าไม่มี
อ้าวมีหลอดทำไมไม่มีจุ๊บแล้วเขาซื้อไปแล้วไม่จุ๊บไม่ทำไงอ่ะ อะ
ไม่รู้ เพราะมันตอนซื้อเขาให้จุ๊บมาเฉพาะไง
<laughs> นะ เอาแล้วไม่มีแบ่งขายเหรอ
ไม่ ไม่มีเลย
อย่าตายเลยเสร็จแน่เนี่ย829ด้วยใช้ตัวเดียวกันน่ะ ก็ต้องดัดแปลงอะดิ
เอาลวดพันเอาแหละ
โอ้ยอันตรายแหม
เฮ้ยเนี่ย
ฮะ อะไร นะ
ไอ้ที่ไอ้ตูดอาเซเดียวอ่ะ
โทษอาเจ
เดี๋ยวไม่รู้จะหาเจอแล้วมั้ย มันเป็นตูดอาเซเดียวอ่ะ ไปบีบให้มันเล็กหน่อยแล้วก็
เลอ
เออ
เดี๋ยวผมกลับก่อน
อ๋อ
เออ
เดี๋ยวมา
<laughs>
ดูพี่ใน YouTube ว่าจะโทรไปถามพี่ว่า
เหรอ อ๋อ
<laughs> แต่ใน YouTube มันไม่มีขึ้นเบอร์
อ๋อ มีนะมีนะ
<laughs> เอาไม่เบีอร์พี่มีเบอร์ของอาเจกมีอยู่แล้วอ๋อ
ม ถามเขาอยู่ อ๋อบอผมอ่ะ อ๋อผมไม่ได้ค่อยได้ลงเบอร์ลงมาในนั้น
คนติดใจพี่ชีพเยอะ
<laughs> ใช่ใช่
<laughs> เหรอ
ทุกคนมาจากนี่ทั้งนั้นเลย
นะ ใช่ดิ ก็โยนไปนู่นไปหานู่นเราบอกไม่มีเวลามานี่บอกเครื่องเนี่ยประกอบก็แย่ๆเลยไปซื้อดิที่เนี่ยบอกของผมเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาหรอก
ขอบคุณมากเดี๋ยวเลี้ยงข้าวเลยเดี๋ยวไปกินข้าวกัน ปั๊มบัตรจอดรถมาปั๊มก่อนเดี๋ยวลืม
<laughs> ไหน
เอามาป่ะบัตรจอดรถ
มา ไม่เคยเอาไว้ที่รถ ฟรีเหรอ
มัน
นี่ไง
2 ชั่วโมงแรกฟรี30 บาท
เลออ๋อ
มีน้อยอ่ะที่เขานิยมกันอ่ะ
หกอะไรนะ 65เหรอ
หลอด 6554อ่ะ
อ่านะ <laughs> มีด้วยเหรอ
จะได้มาโฆษณา
อันแน่ ปีมีน้อยนะ
อ่า
เดี๋ยวอัดให้ดูเสียงมันเป็นแบบไหน <laughs> เนี่ย
หลอดอย่างเดียวเกณฑ์ทหารมูลาด
เนี่ยนะ
อืมใส่หมีน้อยได้เลย
โอ้โห
ใส่แล้วหวานเลย
เอ้ยพวกนี้มันจำไม่ได้เป็นหลอดเพนโทดหรือเปล่า
เพนโทน
เพนโทดใช่ไหม
5654อ่ะ
อ๋อ
สุดยอดหลอดแล้วเกณฑ์ทหาร8100
เอา ก็จะไปทำปีโฟโน่จะเป็นไงเนี่ย ไม่
ลองทำเลย
ไม่เคยลอง
แต่มันจะหวานอ่ะ
หวานใช่ไหม
หวานมากเลย
เบสมีไหม หรือใสอย่างเดียวเบสมีป่ะไม่เคยฟังอ๋อนะ
ฮะ มีหมด โอ้หวานหมด
โอ้น่าลองน่าลอง
ไปใส่หมีน้อยปุ๊บเห็นปั๊บ
นะ เด้อ
เห็นผลเลย
<laughs> เนี่ยวันนี้แวะมาหาเฮียกวงนะฮะโกกวงดีกว่ามีคนก็แซวมาบอกว่าทำไมไปเรียกเฮียกวงเพราะว่าแกเป็น ไอ้หลามเอ้ย
ไหหลำ
ไอ้หลามเนี่ย ก็โอเค
พี่ชีพคนภาษาอะไร
ของผมคนไทยแต่เมียผมเป็นในฮกเกี้ยน
อ๋อก็เรียกเฮียกวงพอดีแล้ว
<laughs> เฮียกวงดีกว่านะ
ติดปากดีกว่า
เออ เป็นไงบ้างตอนนี้อุ้ยช่วงนี้
ก็ขายดีเดี๋ยวฝากไว้จังมาเลยเนี่ย
โอ้โห
เอาไปเลย
มีบะจ่างแถมจากเฮียกวงด้วยฮะ
อ้าวแถมใบจัง
หน้าทางอร่อย <laughs> เฮียกวงชวนกินข้าวบอกไม่ไหวเดี๋ยวเราต้องรีบกลับเพราะว่าเดี๋ยวเย็นมีนัดลูกค้าอยู่
<laughs> อืม อืมอืม
เดี๋ยวกลัวกลับไม่ทัน
อืม
นะฮะ
แล้วอยู่ที่ไหนวิจิตรเนี่ย
บางใหญ่
อ๋อ
นนทบุรีบางใหญ่ตรงบางบัวทองอ่ะเลยเวสเกตมาหน่อย
อ่า เออ วัดลาดประดุกอีกเปล่า
เลยไปซอย
อ๋อไกลกว่าลาดประดุกอีกเหรอ
เลยไปซอย
อืม
ก็ตอนนี้ก็ เป็นไงมั่งงาน
ก็ดีนะตั้งแต่ออก
ดีนะ
YouTube แล้วก็คนมาเยอะ
<laughs> เห็นงี้มีเห็นบินมาถ่ายหลายเจ้ากันเนี่ย
<laughs> ได้ ก็เขาไม่มาขายก็เอาเออ
ของผมมันพวกงาน อะไรอะงานพวกงานรื้อซะเยอะ
เออ
<laughs> งานรื้องานพังอะไรเงี้ยฮะ
<laughs> นี่เอา ไอ้เนี่ย
นะ
เอาเชอร์แมนมาโมนะสุดยอดเลย
เชียร์แมนเนี่ยนะ
เออโมแล้วเสียงดี
เอาโมไงอะเอาเปลี่ยน network ไม่เอา network นี่ไง
เปลี่ยน ไม่มี network อะโมสายโมอะไร
เห็นไหมเขาบอกแล้วถ้าไม่ใส่ network มันก็ไปหมดดิ
เออ เดี๋ยวลองฟัง
ส่วนมากลำโพงพวกนี้ผมจะตัด network ออกมาเพราะงั้นมันขับไม่ออก
เออไม่มี network ดีกว่า
network มันต้องพวกเอกำลังขับสูง
ใช่
อย่างเรานี่มันแค่ 4-5 วัตต์เอง10 วัตต์สูงสุด
อืม
single end นะมันก็ต้องใช้ลำโพงไม่มี network
ใช่ โอ้โหผมทำลำโพงมาตั้งนาน
นะ เลย
ไม่มีปัญญาทำอ่ะ
นั่นน่ะดิ
ทำยากโอ้โห
โอ้โถ สาเดินมาว่าจะต้องมีจุกในนี้ ข้างล่างไม่มีกันเลยแล้วถามในเว็บเขาบอกหมดกันแล้วบอกเอ้าว่าสงสัยอีกวงต้องมีมั่งอะวะ
ไม่มี ไม่มีแล้ว ไม่มีเลย เออเดี๋ยวไปหาให้
<laughs> ไม่มีอีกคนหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหาให้เอา
เดี๋ยว
ฟังไปก่อนเปิดฟังก่อน
โอเคได้
เอาหน่อย
นี่เหรอ
เออ
ก็ได้อยู่
นะ ผมว่าได้นะ
เอ๊ะหัวมันจะใหญ่ไปป่ะเนี่ย
ก็ไปทำให้แคบไปทำให้แคบเอาหน่อย
ต้องบีบต้องไปบีบ เอาทำบีบเดี๋ยวนะ มันก็จะมีอย่างหนึ่งพวกไอ้นั่นไหนคอมพิวเตอร์ปลั๊กมันอะหัวมันมาแล้วก็เปลี่ยนข้างในแล้วก็ตัวหุ้มข้างนอกใหม่
แต่นี่มันดูใหญ่หน่อยเงี้ย
ไอ้นี่มันดูนั่นหน่อย
น่าจะได้นะ
ลองดูแต่จริงๆไอ้รูนี่มันใหญ่แล้วทำให้มันแคบ
ก็เสริมหัวมันก็ได้
อ๋อเนี่ยปลั๊กของไอ้นั่นใช่ไหมที่ว่า
อะไรไม่รู้แต่ผมเห็นเอ๊ะมันน่าจะได้เลย
ทดลองหรือยัง
ยัง รูมันเล็ก
เอ๊ะเห็นไหมนี่เห็นไหม
น่าจะได้อะ
ใหญ่บีบหน่อย
ก็เสริมรูมันหน่อยเอา ไม่ต้องบีบไปคีบปัจจีตะกั่วอะไรให้มัน
ให้มันแคบลงอะไร
เออให้มันแคบลง
แล้วพวกนี้เวลาร้อนมากมันละลายวะ
ไม่ละลายหรอก
มันพวกแบ็คไลท์ของอเมริกาสั่งไม่มีนาทีไงตัวสีน้ำตาลนะ
เออละลายเปล่าไม่รู้อ่ะ
มันร้อนนะสุดยอดของมันความร้อนของมันนะ
อืม เดี๋ยวไม่รู้อ่ะ
<laughs> เอ๊ะลองดู
น่า จะไม่ได้มั้ง
ต้องลองดู
ผมเห็นมันคล้ายๆกัน
นี่ เลย เท่าไหร่เอาลอง
เอาไปเถอะโอ้โหมีเยอะ มีเยอะ
<laughs>
เราชอบเก็บของไงมันก็เลยมีเยอะ
อ่ะ เนาะ
เดี๋ยวฝากไปดู
อ่า จริงๆมันจะเป็นไอ้พวกจุกสีขาวๆอ่ะไอ้พวกไอ้นั่นนะ คล้ายเหมือนกับพวกนี้แหละทั่วไปอ่ะที่เป็นจุกนั้นนะ
แต่คิดว่าน่าจะทนไม่ได้เมื่อกี้วิชีพจูบมาแล้วก็น่าจะทนไม่ได้
เนี่ยนะ
เพราะหัวมันต้องเป็นเซรามิก
เออเป็นเซรามิกไงพวกนี้ถ้าเซรามิกมันทนความร้อน โอ้มันร้อนขนาดเซรามิกจับยังร้อนเลย
ร้อนมากเลยจับไม่ได้เลยอ่ะ
เออ
กำลังออกรุ่นใหม่เนี่ยใน6550เนี่ยกำลังมันเยอะแล้ว200 พอแล้ว
เออกำลังเหลือเฟือ นี่ขนาด stage เดียวนะ ใช้กี่โอห์มหรือเป็นไอ้คาโทดใช้เป็นโอห์มหรือเป็นเคเนี่ย ใช้เป็นโอห์มหรือเป็นเค
ไออะไรอะเอาพุทเหรอ
คาโทดตัวเนี้ย
โอเคไอโอม
เป็นโอห์มใช่ไหมอ๋อกำลังเยอะ
300โอห์ม
300โอห์มใช่ไหมกำลังเยอะ
แต่ว่ามัน
นะ
หา R ใหญ่ๆยากเลย
อืม
ผมมี R เป็นแม็กเต็มเลย R โบราณอ่ะ
จริงๆมันไอ้จริงๆแล้วมันพวกไอ้ คาโทดพวกนี้ถ้าเป็นโอห์มมันไม่ร้อนเลยไม่ต้องอาใหญ่ก็ได้เนี่ย
ก็อยากได้ใหญ่ๆไว้ก่อน
ทำไมอ่ะ
ขี้เกียจมาซ่อม
<laughs> มีอย่างนั้นด้วย
ถ้ารับประกันยาวนานเป็นเงี้ย
โอ้มี เหรอ
แล้วเกิดมาซ่อมบ่อยๆคิดแต่
<laughs> จริงๆไอ้พวกนี้มันตกข้อมไม่เท่าไหร่นะมันก็ไม่น่าจะ เนี่ยอย่างพวกนี้ก็เหมือนกัน อันนี้รออะไรนั่นเนี่ย
ก็เลยเปลี่ยนรุ่นก็เลยเอาเป็นรุ่นนี้
เออนั่นน่ะดิ วันนี้เห็นได้ข่าวว่าขายเป็นชุดเลยชุดกับลำโพง
แถมลำโพงด้วยน่ะลำโพงเชอร์แมนนั่นน่ะเชอร์แมนดำนั่นน่ะ
ตัวไหน นี่อะไรนะ อ๋อทำไมแถมอันนี้ล่ะ
อันนี้ดอกก็แพงแล้ว ดอกวีฟ้าล่อไป
<laughs>
3,000 แล้วคู่นึง
ใช่ เออ ก็คิดเพิ่มไปเลยไง <laughs> บวกเท่าไหร่
ไม่ค่อยซื้อกันนะ
ฮะ
นี่ไง
เออนะ
มันดอกวีฟ้า
เนี่ยเออใช่ฟีฟ่า
ลองฟังเสียงไหมยังไม่ได้ฟังเลย
เอา ยังเลย
ฟังแล้วหน่อย
เออ ออติกเอาพิมพ์ยี่ห้อตัวเองเลยเว้ย <laughs> โอ้ลำโพงนี่สูตรนี้แล้วป่ะเนี่ย
ฮะ
โอ้สูตรทำให้ชั่นนะ ข้างในทำให้ชั่นหรือเปล่า <laughs> ทำร้อยเหมือนทำให้ชั่นหรือเปล่าข้างในอะ
ไม่มี
ไอ้นี่เหรอโป่งๆ กุอะไรหรือเปล่าข้างในอ่ะแล้วปล่อยล้น
ปล่อยร้อนหมด
เด้ออ๋อ
ทำง่ายๆหมด
เอาละ
ยากๆไม่เอา
เอาละเดี๋ยวกวงต่อให้ฟังแล้ว <laughs> เนี่ย
จะเลี้ยงข้าวก็ไม่เอาอีก
มันไม่มีเวลาจริงเดี๋ยวโอกาสหน้ามาตะวันตะวันหน่อยเดี๋ยวผมพาไปเลี้ยงเอง เออ
สิ่งใดน่าขอสิ่งนั้นแลขอให้
เออมาแล้วเสียง
ให้ฟังเต็มๆไม่ได้นะครับ เพลงนะฮะ มันไม่รู้เหมือนกันว่าเพลงเก่าๆแบบนี้จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า ก็ต้องตัดออกนะครับ นะฮะ ก็ให้ดูนะครับมันมีลำโพง
เอ๊ะแล้วอี
ครับ
เวลาทำไอ้พวกนี้เวลาไปเนี่ยส่วนใหญ่ต่างประเทศเยอะ
ก็มีไอ้อะไรนะ
อ่ะ
ท่านทูต
อ๋อ
ไทยที่เยอรมันอ่ะก็มาไปยังไม่ตอบอะไรมาเลยนะ
ตอนนี้ก็ในไทยก็ไปเรื่อยๆเลย
เออก็ดีนะก็แต่ว่าไปได้เรื่อยๆอ่ะ
อืมทีนี้งานหลอดคนหันมาเล่นเยอะ
อืมทั้งหมดอ่ะเกือบจะมาเล่นหลอดหมดแล้ว
พูดไงนะ เออ
แล้วตัวเราทำใหม่นี่เนื้อเสียงก็ดีด้วยนะเนื้อเสียงดีไอ้ 6550ตระกูลเนี้ย
เด็กเด็กๆยังมีนะ ใช่เออ
แต่หลอดมันจะหายาก
ใช่ เดี๋ยวนี้หลอดใหม่ก็มีนี่650เนี่ยแต่เทียบเท่าไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่าวันนั้นเอง
ก็จะสั่งจีนก็แพงแล้วเดี๋ยวเนี้ย
นะ ใช่ฮะ
จีนก็แพงอะไรก็แพงหมดอ่ะ กลายเป็นของแพงหมดไปละ
อืม เออ เดี๋ยวนี้จะมีแทบทุกไอ้เบอร์หลอดแล้วมั้ง
ฮะ
ยกเว้นไอ้พวกหลอดตระกูลที่แปลกๆอ่ะอย่างไอ้พวก334อย่างเงี้ย666 650 7591มีหมดแล้วนะ
อืม อืม
ในของจีนอ่ะ
อ๋อมีหมดแต่ว่ามันเสียงสู้โบราณไม่ได้
เออ ก็ใช่เสียงมันสู้ไม่ได้การทำเพจ character ของมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหม
อืม อืม โลหะวิทยาสู้คนโบราณไม่ได้
เออ ใช่
คนโบราณหูดีกว่าคนสมัยใหม่
<laughs> เฮ้ยสมัยก่อนมันทำแข่งจริงๆ
เออ
ทำเพื่อแข่งกับฝรั่งจริงๆอย่างญี่ปุ่นอย่างเงี้ยหรือว่าเยอรมันอย่างเงี้ยแข่งกับยุโรปเนี่ย
อืม อืม อืม
มันแข่งกันจริงๆเออ
คือใครมีฝีมืออยู่ได้ใครฝีมือไม่ดีแย่เลย
อยู่ได้ แส่ <laughs> ล้มไปเลย
ก็เหมือนกับสมัยก่อน
<laughs> เออ
บ้านเราก็เหมือนกันแข่งกันด้วย
เออ
ฝีมือ
เออ
ความคงทน
เออ
ความอึด
เออ
ว่าใครอึดกว่ากันถ้าใครเสียเร็วๆก็เจ๊งเลยยี่ห้อนั้นอะอยู่ไม่ได้
เออ เอา ไม่ต้องสังเกตนะอย่างพวกเครื่องนอกเนี่ยอย่างแมคอินทอชหรือว่าไอ้พวกเฟชเชอร์ยิ่งเก่ายิ่งแพง
อืม อืมตอนนี้วินเทจแพงเลยแพงหมด
แพงหมดทุกตัวใช่ไหม
ใช่
สภาพแย่ฟังไม่ได้มันยังแพงเลย
ยังแพงไม่รู้ซื้อไปทำไมกัน
<laughs> ไม่รู้
เปลี่ยนซีหมดแล้วเสียงก็เปลี่ยนแล้วเปลี่ยน
เออพวกนี้มันจะเปลี่ยนหมดแหละ
ซีตัวเครื่องหนึ่งเปลี่ยน20 30ตัวก็ฟังไม่ได้แล้ว
เนี่ย แล้วซีมันก็ไม่เหมือนมัน
ยังไงก็
ใช่ไหม
ฟังแต่โครง ฟังแต่โครงร่างแต่ความเป็นจริงไม่ได้อะไรแล้ว
<laughs> เขาคือก็ถือว่าได้วินเทจจากตัวมัน
เออได้ยี่ห้ออย่างเดียวนอนนอนมองยี่ห้อไปเถอะ
ใช่ไหม ได้ยี่ห้อ เออ
แต่เสียงต้องมาหาเฮียกวง ถ้ามองก็ต้องเอา
เนี่ย
แม็กอินทอสแต่เสียงต้องมาหาเฮียกวงนะ
มีคนก็เปรียบเทียบกันเนี่ยบอกเอ้ยทำไม ไม่ทำให้เป็นเหมือนรุ่นเก่าให้เสียงกำลังขับเยอะอะไรเงี้ยบอกว่าใช่แต่ก่อนมันเป็นพุทธภูใช่ไหมกำลังขับก็ทำคือดังแล้วมันนะ
คือพุทธพูเนี่ยมัน
นะ
เสียงไม่เพราะเท่า single end หรอก
โอ้แน่นอนอยู่แล้วล่ะ
แล้วเราก็ไม่ได้ฟังกันแบบ
นะ ดังขนาดนั้น
คอนเสิร์ตหรอกเราก็ฟังในบ้านเราก็ฟังให้มัน
<laughs>
ขับกล่อมเราก็พอแล้วใช่ไหมจะมาเอาอะไรบุบบับบุบบับบุบบับ
เออ ใช่เออ
ไม่ไหว
เออ
ฟัง single end เถอะ
<laughs> อืม
แล้วเรามีของไปเยอะ
ใช่เดี๋ยวนี้
แล้วนี่โชคดีนะผมได้ตัวหนึ่งยี่ห้ออะไรนะ
นะ
ทามูระ
ทามุระเอาพุทธ
ทามูระญี่ปุ่นนะ
เอาพุทธใช่ไหมทามุระ
เอาพุทโอ้โหได้มาเยอะสะใจเลยอะ
ได้มาอย่างไงประมูล
ไม่รู้เขามามีคนมาขายเราก็ซื้อ
เอาเลย ทามุระแบบพุทธภูจะส่วนมากจะเป็นพุทธภูหมดนะ
เขาแต่ ไอ้นี่
เป็นพี่แน่นนะ
มันไม่ได้ออกแบบมาเป็นอาวุธแต่พอดีเราใช้ได้
มันคือตัวอะไร
มันเป็นหม้อแปลง 15 หม้อแปลง15
มันใช้หม้อแปลงอะไร
15อะไร15โวลต์
15 โวลต์เหรอเอาก็ได้สิ
เข้า220ออก 15โวลต์
เข้า 215มันก็คือเอาพุทธไอ้ซิงเกิลเนแล้ว
โอ้โหแล้วเสียงดีด้วย
เออ
จะยกให้ฟังเหรอ
เฮ้ย
ฟังไหม
ยังอยู่ไหนอะ แสดงก็ได้มาเยอะสิ
เยอะ ซื้อจนสะใจเลย
เออ อ๋อ
ซื้อจนสะใจเลยล่ะ
อ๋อเปิดดูแล้วอันนี้
เดี๋ยวยกไปต่อให้ฟัง
เนี่ย <laughs> อ้าวแล้วจริงๆทำไมในไทยยังมีอยู่พวกคนเข้ามาขายแล้วก็เลิกแล้วไง
เหลือไม่เยอะหรอก
เนี่ย
เหลือไม่กี่ลูกแล้ว
ทามุระดังนะในญี่ปุ่นประมูลยังแพงอยู่นะ
แพงกว่าแทงโก้นะ
เออ
พอออกมาบ้านเราแทงโก้ดังกว่า
ใช่ รอแล้วไอ้รูปแบบข้างในเป็นคืออะไรเป็น
นี่เอา
นะ
ของเก่ามาย้อนยุค
เดี๋ยวอ๋อ
รุ่นแรกเมื่อ20 ปีที่แล้วอ่ะใช้ขายตัวเนี้ยมะลิ
เอ๊ะ นี่ภาคหลอดหมดหรือเปล่าข้างในอ่ะ
หลอดหมด
อ๋อ เดี๋ยวได้ไม่เปิดให้ดู <laughs> ฟังเสียงก็แล้วกัน
จะโชว์
นะ
เอาพุทธามูระ
เออ <laughs> มันคือหม้อแปลง 15 โวลต์ จริงๆ 12 ถึง 15 โวลต์เนี่ยทำเอาพุตได้หมดนะ บางคนไม่รู้นะว่าไอ้เอาพุตเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปสั่งพันธุ์ที่เป็นเอาพุตจริงๆ หาหม้อแปลงไฟนี่แหละ 220 โวลต์ ออก 12 โวลต์ 13 13.8 แล้วเนี่ยมีขายแยะนะ ทดลองได้ หาเรื่องก็ไปทำกันเองนะ เราจะขายไม่ออก
นะ ฝีมือต้องเราอยู่แล้วไม่เป็นไร
<laughs> มาแล้ว
มันจะนิ่ม
เออ ได้กี่วัตต์อะ ประมาณ
ก็8 วัตต์นะข้างละ4เป็นหลอด
ตัวมัน อ๋อ
PCL 86
ก็พี่86ตัวสีขาวเนี่ยป่ะไอ้ตัวสีเหลืองๆเนี่ย
สองหลอด นั่นแหละนั่นแหละ
เนี่ย
มาติดสติ๊กเกอร์เรา
อ่า
ระกำดวงจิต
ใครสนใจมาดูได้นะครับ
เบ็ดเยอะดี
อาพุทธทามุระของญี่ปุ่นนะฮะ
เบ็ดเยอะ
ก็ทำแอมนะครับ เสียงใสใช้ได้เลยนะครับ เบสเยอะดีนะฮะ ก็ลองคุยกับเฮียกวงกันดูนะฮะ เท่าไหร่เอ่ยราคานะครับ
สีอะไรเนี่ย
เจนเซ่น
อ๋อเจนเซ่นเหรอ
หวานจ๋อย
หวานจอยเลย
เจนเซ่นก็เลิกทำเอาเดี๋ยวเอาไปสองตัวไปลองเล่นดู
เอ้า เอ้าแถมอีกแล้ว
แจกเลยนะ
<laughs> แจกเลย อ๋อขอบคุณมาก
คนอื่นหมดแล้วเรามีคนเดียวแล้ว มีพันกว่าตัว
เลย เดี๋ยวไปทำปีฟังเนี่ยมั้ง
ฟังเองนะ
เออฟังเองดีกว่า
หวานเลยอ่ะหวานจ๋อยเลย
หวานใจเลยอ่ะ ปีกว้าง
แจกหลายอย่างเลยครับ มางวดนี้นะฮะมาหาเฮียกวงกันนะครับ
ขอบคุณมาก
ไอซีเจนเซ่นมาอีกนะครับ เป็น 0.1 ไมโครนะฮะ ไม่ใช่ตัวรุ่นแพงนะครับ <laughs> ไอตัวนี้ก็ราคาพอสมควรเหมือนกันนะฮะ
เนี่ยเหรอ
รุ่นสีเหลืองเหมือนกัน แต่เป็นตัวเล็กนะครับ ตัวนี้ 250 โวลต์
0.1
0.1 ก็ให้มาลองดูนะฮะ
เดี๋ยวนี้ไอ้ตัว 0.2 ตัวใหญ่เดี๋ยวนี้นะหนึ่งตัวมัน2,000 กว่าบาท
ผมเคยฟังแล้วครับ ไอซีตัวนี้ใช้ได้นะฮะเวทีกว้าง
ใช่ไหม
เก็บไปทำปีเล่นดีกว่านะครับ
หาอย่างที่ว่าเป็นทั่วไปเล่นกับเครื่องเสียงนะไปหาอยู่ในตัวพวกหัวแอมกีตาร์พวกเคสกีตาร์พวกตู้ใหญ่พวกทำไอ้นั่นน่ะไอ้พวกคอลเลคชันตัวลูกเก่าๆอ่ะฮะ
เฮ้ยผมไปได้ตู้กีตาร์18 นิ้วหรือ15 นิ้วไม่รู้
เออ
ไอ้แม่เหล็กสี่เหลี่ยมของ AR มั้ง
เออ
ทรงสี่เหลี่ยมเลยนะ
เลย
เออ น่าจะ AR ทำ
ถ้าสี่ เป็นทรงสี่เหลี่ยมใช่ไหม
แม่เหล็กทรงสี่เหลี่ยม
โรงงานเดียวกับ AR แต่อาจจะไม่ได้ตี AR มา
ไม่ตี มันตีอะไรสักอย่าง
เนี่ยมึง นะ
ตีไอ้เนี่ย ตี
นะ
ไอ้ยี่ห้อเมื่อกี้เนี่ย
เออ
กีตาร์
ไอ้นั่นน่ะไอ้มาเชลน่ะนะ
มา
ตีมาเชลเหรอโอ้ย
เออ
ดีนะน่ะ
เออตีมาแชลอ่ะ
แล้วลองแล้วยัง
ดี
ไหวไหม
ยังไม่ได้ทำจริงๆจังๆต่อฟังคร่าวๆก็ว่าดีแล้ว
เหรอ โอ้ยนะใช้ได้นะ นี่ผมก็เอาไปใส่ตู้ธรรมชาติกับไอ้พวกจำโพงพวกเนี้ย
แต่ว่า ไอแอมลำโพงมันตู้ลำโพงมันก็แปลกนะสองดอกไม่เหมือนกันนะไม่รู้มันเพราะอะไร
ไม่แน่
คล้ายๆแต่ไม่เหมือนเลย
อ๋อมันแล้วแต่บางที
มันออกแบบมาไม่เหมือนกันทั้งสองข้างเลย
มันแล้วแต่บางตัวมันใส่เล็กใส่ใหญ่แต่บางทีไม่เท่ากันนะ
เท่ากันนะแต่ว่าหน้าตาไม่เหมือนกันมันคิดอะไรอยู่
อ้าวไม่รู้
แต่มันคล้ายกันอะแต่ไม่เหมือน
จริงๆผมได้มาอย่างแคปสี่ดอกใหญ่ๆอย่างเงี้ยตัวใหญ่เลยอย่างเงี้ยพอเราดูข้างหลังเนี่ย มันเป็นดอกเดียวกันหมดนะ
ก็เนี่ยโชคดีเอ๊ะชอบอย่างแม่เหล็กสี่เหลี่ยมตระกูล AR
เออใช่
แต่มาแชร์สมัยก่อนมันก็ให้พวกโรงงานพวกนี้ทำให้หมดอะ
มันก็คือกันเนี่ยใกล้ๆเคียงกันอย่างอังกฤษอย่างเงี้ย อังกฤษก็จะทำอีกอย่าง
ใครเก่งอะไรมันก็ซื้ออย่างนั้นเราเรื่องอะไรไปทำแข่งกับเขาอ่ะ
นะไอ้พวกนี้สมัยก่อนเนี่ยมันตู้แคปสมัยก่อนนะที่พูดเนี่ยคือสมัยใหม่ไม่ได้ละสมัยก่อนเนี่ยตู้แคปไอ้ที่มันเล่นกับเครื่องหลอดไง
เออ อืม
เห็นไหมสังเกตว่าก่อนนะไอ้พวกไอ้ที่เป็นหัวแอมเนี่ยมันจะเป็นหัวแอมหลอด แล้วแคปมันก็ต้องรองรับกับแอมหลอดตัวนั้น
ใช่
คือความไวสูงอยู่แล้วถ้ามาเราเล่นกับเครื่องหลอดเนี่ยได้พอดีเลยถ้าเราใส่เป็น อย่างว่าแหลมไม่ได้เราก็ใส่คอนลงไปพอดีเลย
คนโบราณเก่งเยอะ
<laughs> เออนั่นน่ะเนี่ย